สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผม Solar Rin อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับวันอาทิตย์ว่างๆนะครับเดี๋ยวจะพามาดูระบบที่ผมได้ทำไว้กันนะครับ <coughs> ระบบโซล่าเซลล์คือว่า ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ไร่นะครับแบบ นี่ครับเลี้ยง เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะนะครับก็คืออยู่ไร่ของผมเนี่ยไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ ก็คือไม่มีไฟฟ้าใช้ก็เลย ได้นำโซล่าเซลล์มาติดนะครับติดเองนะครับก็คือผมทำโซล่าเซลล์เป็นอยู่แล้วนะครับ ก็ได้นำโซล่าเซลล์มาติดใช้ก็คืออยู่นี่เป็นใช้ไฟจากโซล่าเซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือแผง นะครับ แผงของผมก็เป็นแผงมือสองนะครับ สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูระบบกันนะครับว่า ระบบเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับระบบ สองร้อยแปดสิบ วัตต์ของผมเนี่ย ก็ใช้กับ ไฟฟ้าก็เยอะนะครับก็พอใช้แบตไม่หมดนะครับแต่ละวันเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าครับอันนี้ของอันนี้ก็เป็นแผงเอ่อ สองร้อยแปดสิบ วัตต์มือสองของผมนะครับก็คือ ประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือว่ายังยังใช้ได้ดีนะครับยังชาร์จไฟ ชาร์จแรงดีอันนี้ก็คือจะเป็นสเปคหลังแผงนะครับ สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ได้ไฟอยู่ที่ประมาณ แปด แอมป์นะครับแต่ผมใช้เนี่ยอืม ก็คือแดดแดดจัดๆเลยเนี่ย เอ่อ ก็ได้ประมาณ สิบ แอมป์นะครับสูงสุด สิบ แอมป์ สิบ แอมป์เลยนะครับ อันนี้ผมก็นะครับเลี้ยงแพะ นะครับเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้เดี๋ยวผมจะพาไปดู ชุด control ชาร์จนะครับชุดชาร์จ แล้วก็ชุดอินเวอร์เตอร์ว่าผมใช้ charger อะไร อินเวอร์เตอร์อะไรบ้างนะครับอันนี้ครับผมมันก็จะรกนิดนึงนะครับ นี่นะครับผมก็ต่อสายมาจากข้างหลังนะครับ ต่อเข้ามามาไว้ตรงนี้อันนี้ก็คือตัวชุดชาร์จของผมครับเป็น เอ็ม พี พี ที นะครับ เอ็ม พี พี ที เอ่อ ยี่สิบ แอมป์นะครับ เอ็ม พี พี ที พี พี แท้ นะครับอันนี้ก็คือแบตเต็มแล้วนะครับ อันนี้โวลต์ตรงเนี้ยมันโชว์ไม่ตรงนะครับเพราะว่ามัน มันเยอะ จริงๆชาร์จไม่ถึง สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ อันนี้ก็ input เข้ามาที่ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ ก็ผ่านการ boost แล้วมัน boost ได้ประมาณ สี่ แอมป์นะครับ ก็คือ boost ได้เยอะเลยนะครับ boost ได้เยอะ ก็ชาร์จประมาณสัก สามโมงเช้าสี่โมงเช้าก็เต็มแล้วนะครับ นี่ผมก็ใช้ชาร์จโทรศัพท์นะครับอันนี้เป็นเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ใช้เบรกเกอร์ เอ ซี ครับเพราะว่าเบรกเกอร์ ดี ซี มันแพง เดี๋ยวแต่เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนครับใช้เดี๋ยวใส่ กันฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนแล้วใช้ให้มันถูก ถูกประเภทนะครับ อันนี้เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ผมก็ติดไว้เพื่อจ่าย จ่ายไฟนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว ควบคุมการจ่ายไฟ เพราะว่ามันต้องมีการทำต่ำตัดด้วย นะครับ ต่ำตัดของระบบ เพื่อไม่ให้ใช้แบตจนหมด ไม่ให้แบตเสื่อมเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขั้วบวก output นะครับ ไปหลอดไฟนะครับ หลอดไฟผมก็ใช้หลอดไฟเอ่อสิบสี่โวลต์ เอ้ย สิบสองโวลต์ หลอดไฟรถยนต์นะครับ เนี่ยครับ ก็ติดกันหลายหลอดมาก นี่หลอดนี้ โอ้ หลอดนี้จะหลุดแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นหลอด สิบสอง โวลต์นะครับ ก็สว่างดี ครับ ข้างล่างก็มีอีกสามหลอดนะครับ นี้ติดรวมทั้งหมดก็ประมาณเจ็ดหลอดนะครับ ก็คือเปิดกลางคืนนี้ก็เปิดหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็ไฟก็ยังไม่หมดนะครับ อันนี้ผมใช้แบต แบต เอ่อ แบตน้ำธรรมดานะครับ ก็ เจ็ดสิบ แอมป์ครับ เจ็ดสิบ แอมป์ อันนี้จะเป็นชุดต่ำตัดนะครับ โดยใช้ Solid State Relay ก็วิธีการทำพวกนี้ผมก็ได้อัพคลิปไปแล้ว ก็ไปหาดูกันได้นะครับ ในช่องผม อันนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ของจีนนะครับ ธรรมดา แต่ว่าก็ใช้ดีครับ เป็น Pure Sine Wave เอ่อ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ก็ถ้าเกิดจ่าย จ่าย เอ่อ ปกติก็ได้ประมาณสูงสุดที่ แปดร้อย วัตต์ครับ ก็ใช้ดีนะครับ ก็คือเปิดพัดลมไม่มีเสียงฮัมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดพัดลมให้ดูก็ได้นะครับ โดยใช้กับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ นะครับ ผมก็เสียบปลั๊กนะครับ นี่ครับ ไฟก็แรงดีนะครับ Pure Sine Wave ไม่มีเสียงฮัมนะครับ ฟังได้ ครับ Pure Sine Wave แท้ นะครับ ก็ใช้ชาร์จโทรศัพท์เปิดไฟนะครับ แล้วก็มี เอ่อ เปิด ทีวีด้วย นะครับ ทีวีจะเป็นพ่อผมดูนะครับ ผมไม่ดูทีวี ก็ต่อไปให้แกนะครับ อันนี้นะครับ เปิดทีวีด้วยใช้ดิจิตอลทีวีครับ ก็มีพัดลมข้างในตัวหนึ่ง นะครับ ก็โหลดก็มีประมาณนี้ครับ ก็มีลำโพงเปิดเพลงบ้าง แล้วก็ ชาร์จโทรศัพท์เปิดไฟ ดูทีวีนะครับ แล้วก็จะมีหม้อหุงข้าว สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ใช้ได้ พอใช้นะครับแต่ละวัน แล้วก็การชาร์จไฟเนี่ยก็เต็มเร็วมากนะครับ เพราะว่าใช้ เอ็ม พี พี ที นะครับ อันนี้ก็คือเซตระบบไปลงตัวแล้วนะครับ อันนี้แบตลูกนี้ก็ใช้มาประมาณ สอง ปีนะครับ ก็สภาพก็ยังดีอยู่เลย นะครับ ก็คือแบตน้ำเนี่ยมันก็ ถ้าเกิดเราทำระบบมัน balance กันดีๆเนี่ยมันก็ใช้ได้นานนะครับ ครับ ระบบของผมก็พามาดูว่ามีเท่านี้นะครับ ก็ ผมก็ทำคลิปต่างๆลงไปนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปหาดูได้ในช่องผมครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมครับ